ยได้ยินเรื่องคนใต้ขึ้นรถไฟปะ
ไม่ ทำไมอ่ะ
คนใต้เขาพูดไวถูกปะ คนใต้อะ ปกติเวลาเขาพูดเขาแบบพูดไว ก็มีคนใต้อยู่คนนึงอะขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟนะแล้วก็จังหวะรถไฟมันสวนกันอะ เจอคนกรุงเทพกรุงเทพถามไปไหน คนใต้จะไปจากนครศรีอะไปกรุงเทพสมัยก่อนเรียกบางกอก ไปกอก พูดเนี่ย ไปกอกไปกอก ครั้งแรกอะบอกไปกอก ก็ผ่านไปไม่มีอะไร พออีกวันนึงอะก็เหมือนเดิมนั่งรถไฟเจอเพื่อนทักอีกแล้วไปไหน ไปกอก ก็ไปบางกอกเหมือนเดิม แล้ววันสุดท้ายอะ แล้ววันแล้ววันสุดท้ายเจอเพื่อนหนูถามที่ไปไหน
ไปไหน
ก็ได้ยินเสียงก๊อก
อันนี้มุกเหรอ
หัวโดน แต่ก๊อก
Help me
เหี้ยคนออกแปดร้อยเลยสัตว์เอ้ย กูไม่น่าเลย คนออกเลย
พี่นิกกี้ โอ้ย
ไม่ work เว้ย
ไม่เข้าใจอ่ะ รอไปเรื่องสิ
ไม่ work ไม่ work นั่งนี่นั่งดิ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ภาษาใต้คือหนูหนูพูดหัวครอก
อะไรนะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ภาษาใต้คืออะไรหนูพูดหัวครอก
หัวครอก
อ่า แล้วถ้าทศพลหิมพานต์ล่ะ ทศพลหัวครอก
ทศพลหัวครอก
นะโอเค เอาละครับ
โอ้ยจะเอาแป้งไหมอ่ะ
ถามภาษาใต้นะครับ ไม่เป็นแป๊ก เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ภาษาใต้คือ
หัวครอก
คือ
หัวครอก
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ทศพลหิมพานต์ล่ะ ทศพลหัวครอก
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 แล้ว ไงต่ออ่ะ
ฮ่าน่ารักเลยไหม เอฟ ซี ชอบเป็นมะละแหล่งใต้
อ๋อเมื่อกี้คือมุกแล้วเหรอ
มุก
แต่รู้สึกหนูหายใจไม่ออก
ปกติพูดแต่ภาษาอังกฤษก็เลยแบบ ชวนพูดใต้ซะ
Sing piano
ยิ่งตอนงอนในภาษาอังกฤษยับเลย Hey listen to me please
บอกว่า listen first พี่กี้จะให้คนอื่นฟังพี่กี้ยังไม่ฟังคนอื่นเลย
please listen first please listen first please ดีเนี่ยพอฟังออก
แล้วก็ถาม ว่าแบบ Self reflect หรือว่าหนูก็เลยขอ self reflect ก่อน
ผมก็เลยบอกว่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร self reflect แปลว่าอะไร
อะไรพี่จะจะบอย
โจโจ้เลยครับหนูนั่ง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 ดี
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ให้พี่นิกกี้เออ yeah แล้วหนูก็แบบ
หายไปอีกร้อยหนึ่งส่วนบนหัวครอก
ก็ใช่ไง ก็เลย self reflect อยู่ขอ self reflect ก่อน self reflect คืออะไร หนูก็
บอกก่อน self reflect คืออะไร self reflect คืออะไร
like ทบทวนตัวเองใช่ไหม
นั่งดีนั่งดี
ทบทวนความคิดตัวเองอะ แบบว่าถอยออกมาทีละก้าวแล้วก็ทบทวน แบบนั้น
หายไปร้อยหนึ่งส่วนบนหัวครอก
<laughs>
เล่นมุกทีคนหายตลอด
อย่าเล่นเลย
ลองอีกทีไหมล่ะ
ไม่เอา หนูไม่เข้าใจอ่ะ
สับปะรด ภาษาใต้
ว้าพี่นิกกี้
ยานัด
พูดไม่เป็น
หนูพูดว่ายานัด
อย่านัด
อ่าแล้ว แล้วตลาดนัดล่ะลาดนัด
ลาดน่ะ
อ่าแล้ว
จะเหลืองอ่ะ
ย่าย่าชื่อนัดล่ะย่านัด
โอ้ยหนูจำไม่ได้หรอก
มีแค่นี้ยานัดยายานัดลาดนัดยานัด
มัน <laughs> ใครจะพูดได้
ยานัด
ย่านัด
อ่าสับปะรดภาษาใต้คือ
ย่านัด
อ่า ตลาดตลาดน่ารักกันไหมล่ะตลาดนัดภาษาใต้คือ
ลาดนัด
เออลาดนัดแล้วย่าชื่อนัดภาษาใต้คือ ย่านัด
ย่านัด
อ้าวแล้วถ้าเกิดย่านัด ไปซื้อสับปะรด ที่ตลาดนัด ย่านัด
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 อะไร
กูงงเอง
อะไรวะ
แม่งเอ้ย
ย่านัดอะไรล่ะ
ปูไม่แม่นเสือก โชว์หญิงอีกกู
ยังจะเล่นอ่ะ
เอ ไอ ไม่ชอบตลก พอเถอะ ซารี่อยู่ไหมซารี่ชวนชวนซารี่มาคุยสักแป๊บไหมล่ะเลยหิน
ไลฟ์เหรอเขาไลฟ์อยู่เหรอ
เลยหิน ไม่ต้องดีกว่า ซารี่เหมือนไลฟ์อยู่นะ เออต้องต้องต้องจบนี้เอามาขอสามนัดเอ๊นัดเดียวว่าง่ายทองแล้วโอ้ย เอฟ ซี เก่งมากเก่งกว่าผมอีกปูผิดเลยดิ ปูผิด ย่านัดไปซื้อย่านัดที่ลาดนัดเอ
โอ้ยพี่คนนี้น่ารักมากเลยค่ะพี่
อย่านัดซื้อยานัดที่ลาดนัดเออ
อ่านไม่ออกเลยเออพี่อภัสนันเหรอ
โอ้ย
พี่อภัสนันขอบคุณนะคะเขาบอกว่า
เอาละครับ
ทักทายสวัสดีตอนหกโมงเย็นอิตาลี
เอาละครับ
คุณนิกกี้เปียโนน่ารัก
ชาว ชาวอภัสนัน
Thank you
เตียโม
เขาเป็นคนไทย
เอา
โอ้ยโอ้ยเขียนภาษาไทยเนาะ อืม
นั่งให้ดีหนู เอฟ ซี สุราษฎร์สวัสดีครับน่ารักมากนะครับพี่ๆที่สุราษฎร์นะครับเพิ่งไปสุราษฎร์มานะครับ ผมพูดได้หมดอะทุกภาษาผมเนี่ยเป็นคนแบบพยายามเรียนทุกภาษาทีละนิด คือผมเจอคนประเทศอะไรนะผมแบบทักทายได้หมดอะ ภาษาสเปนก็ได้ Hola dos tres cuatro cinco seis อะไรคอมเมนต์อะไร
วันก่อนเจอนิกกี้ใส่ชุดนอนอยู่หน้าบ้าน
วันก่อนที่คิดใส่ชุด
พี่นิกกี้ใส่ชุดนอนเหรอ ชุดบอลน่าจะใส่ชุดบอลนอน
ช่าง ช่างแม็กมาดูรีโมท
เขามาทำรีโมทให้พี่นิกกี้เหรอ
ไม่รู้อะ แต่ชุดนอนอยู่หน้าบ้าน โอ้ย กูวนไปอิตาลีแล้วมึงจะวนมาเวียดนามอีกเหรอ <laughs> เอฟ ซี เขาเล่นมุก ไอ้หิน บอสนั่งดูคอมเมนต์อยู่
อ่านไม่ทันด้วยซ้ำถ้าพี่นิกกี้ไม่ mention ไม่รู้เลย
อ๋อเห็นหน้าตึงๆไงก็เลยแบบรีบพูดก่อนไง
ไม่หนูไม่รู้
ชิงมอบไงเข้าใจป่ะชิงมอบเลยเขาว่าชิงมอบป่ะ เลื่อนดูเลื่อนดูเห็นไหมเลื่อนดูเลื่อนดูเห็นไหมเลื่อนดูคอมเมนต์นะเลื่อนดูทุกวันนะเนี่ย
เขียนมาใหม่ได้ไหมคะ เขียนว่าอะไรอ่ะ <laughs> ทุกคน
เอาแล้วกดตามพี่ยังใน TikTok
ไม่
เอ้า ดู
ยัง
มา unfollow ผมเอ้า ทั้ง TikTok ทั้งอจ คนดูคลิปมันจะเก้าล้านกว่าแล้วยังกดแอบอีก
สิบล้านแล้วจะสิบล้าน
จำได้ไหมในวันที่
วิวก็แค่ตัวเลขทุกคน
รักของเรานั้นหอมหวานจำได้ไหมในวันที่ ตกหลุมรัก
ทำไมพี่นิกกี้ไม่ดูบอลล่ะ
อ๋อไม่ใช่แมนยูเดี๋ยวพี่จะกลับไปดูนี่แล้วจะกลับไปดูเนี่ยเดี๋ยวจบครึ่งแรกพี่กลับละดูครึ่งหลังแล้วก็เดี๋ยวจะดูหนังมหาราชาหนังอินเดียพี่ชอบดูหนังอินเดียมากนั่งนั่งนี่หนู หนูนั่งดี ร้องเพลงอังกฤษง้อเลย
ไม่เป็นไรค่ะอยู่นิ่งๆดีกว่า อยู่นิ่งๆดีกว่า skip skip เข้าเนื้อเลยเข้าเนื้อ
One too bad I can't help it. I love the way it feels. It's got me stuck between my fantasy and what's it real. And when I want it from I know it when I don't. Tell myself I stop every day, knowing that I want. I got a problem and I don't know what to do about it. Even if I did, I don't know. And I damn. ฟังมาเนโยอะ
ไม่เคยอะ
โอ้โห แสดงว่า เอ ไอ ชอบร้องเพลงมากกว่าตลก ร้องเพลงคนดูขึ้น โอ้โห เอ ไอ ชอบร้องเพลง ร้องอีกเพลงหนึ่ง เอ้ย เอ ไอ ชอบร้องเพลงนี่ว่า เอาแล้ว รู้แล้ว รู้วิธียอดขึ้นแล้ว ชอบร้องเพลงนี่ว่า
เพลงลูกอม ร้องยังไงหรอ
ไม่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 คุยใครเลย ไม่คุยไม่คุยไม่คุย เพลงสอบเพลงอะไรครับให้เลือกเพลงเอ่อ เพลงเอ่อเพลง This Love นะครับ Maroon ไฟว์ หรือว่าเพลงเอ่อ In the End ครับของ Linkin Park ครับ
In the end.
อืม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  It start with one thing. I don't know why. Doesn't matter how how hard you try. Keep that is my other side right to play in a new time. Oh, I know time is a really good thing. What to fly by is pen and wind. What to count down to the end of the day. The clock tick like away. So I live. Look down below. What the time go round the window. Time no gone. The city window. We see now what you got. Thing inside. I we so hard and got so far in the air. ไอ้เหี้ยยอดรถเลย
นี่แปลด้วย
พี่ไม่แปลสิพี่ตองอูนี่เล่นมุกเคยรู้จักมุกหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
มุกไอ้แปลกับตองอูไง เออ
พี่คิระ so cute ให้กำลังใจสุด
บุษบาเกิดมาบุษบุษบาร้องเขาได้เพลงอะไรดี
ๆลูกอม
ได้แต่ลูกออสอะ โหไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวกับร้องเพลงละ
จะสี่สิบแล้วมาดูอะไร
ไม่เกี่ยวกับร้องเพลงละคนดูตกละ นั่งดีนั่งดี หรือจะเอาเพลงเกาหลี
ได้
ฮะ
ได้ Sorry
อุ้ย
อืมเจ็บป่ะ
โดนแมว
เฮ้ยเหรอ หนู baby baby baby
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นสักตัวคิดว่าฉันเป็นสักตัว เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว จะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู
ทีนี้มันเมียวเมียวเมียวเหงา
ลองเมียวเมียวเมียวเดียวก็มา นี่เพลงเข้าวงการของพี่นะ
เหรอ
ใช่ก็มีให้พี่ร้องเพลงเนี่ยได้ได้ทำเพลง จริงๆ
เมียวเมียวเมียวเหงา เหม็น
ได้ทำเพลง
อู้พี่ต้นชอบขอบคุณค่ะ
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอด
เมียวเมียวเมียวเหงา อุ้ยสงสารคนดูว่ะ
ู แล้วเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ
เดี๋ยวพี่นิกกี้ก็โตแล้ว
เลี้ยงไม่ยากหรอก
รอไปก่อน
เลี้ยงไม่ยากหรอก คนอารมณ์ดี fc ผู้หญิงเขาชอบไอ้คนอารมณ์ดีคนเฮฮา ระหว่างแบบ เพลงอะไรอ่ะ
มีคนเพลงนี้เหรอคะมีคนขอใช่ไหม Proud อ่ะ
เอา หนูไม่เอา
อ๋อ
อย่าซึ้งอย่าซึ้งไม่เอาไม่ซึ้ง
ไม่ซึ้งเลยเพลงนี้
ไม่ไม่เอาซึ้ง ไม่ไม่เอาซึ้งหนูไม่เอาซึ้ง ไม่เอาซึ้งไม่เอาซึ้งเร็ว
มันก็
เดี๋ยวพี่ลองเพลงดูทอย ให้ฟังไป
อุ้ยทำไมล่ะ ไม่เอาแต่ฟังมีอยู่
แร็กดอลน่ารักใช่ครับแร็กดอลครับ นั่งนี่นั่งนี่ดูเอาแมวปิดกระโปรงมาเลย เดี๋ยวเขาว่าไอ้ตัวเล็กเปิดกระโปรงเอง
<laughs> ไม่
ใช่ครับแร็กดอลครับแมวน่ารักมากเฮ้ยมีคนบอกแมวน่ารัก หนูนั่งดีๆนะ แจ็คไอ้แจ็ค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  แจ็คเพื่อนขึ้นมาไหมเพื่อน แจ็คแจ็ค
ไอศครีมสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญเชิญแจ็คขึ้นมาก่อน แจ็คเชิญแจ็คขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรัก หนูพี่แจ็คพี่แจ็คสวัสดีพี่แจ็คก่อนเลย
จริงเหรอ อ๋อสวัสดีค่ะทำไมไม่เห็นนะพี่คะ
พี่แจ็คขึ้นมาก่อนนะครับพี่แจ็ค
เหรอ
สวัสดีครับ
พี่แจ็คได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับพี่แจ็ค
ผมมาเนี่ยครับอ่ามาถ่ายรายการครับ แล้วก็ มากำลังเดินทางกลับครับ เพื่อนอยู่ไหน
ผมมานั่งเล่นบ้านน้องเปียโนครับน้อง
พรุ่งนี้ผมขอเรียนเชิญ
มาเลี้ยงหอน
คุณนิกกี้ณฉัตรมารายการแฉคุยเรื่องความรักได้ไหมครับ
ได้ครับบอก fc แล้วครับว่าพรุ่งนี้ผมไปแฉกับพี่แจ็คครับแล้วก็พี่สายครับฝากไปดูกันเยอะๆครับ
ตอบได้ทุกเรื่องไหมครับ ความรักครั้งนี้อะไรยังไงผมถามแรงนะครับ ผมถามเพราะว่า ผมอยากให้คุณเนี่ยน่ารักแบบนี้ตลอดไปเพราะเวลาผมเห็นคุณอยู่กับน้องเปียโนเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับเพื่อนก็น่ารักมากครับเดี๋ยวนี้โอ้โหผมคุยกับพี่หม่ำพี่หม่ำชมคุณตลอดเลยครับว่าตั้งแต่แจ็คมีลูกนี่คือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเลยครับ
ผมก็ตามรอยเพื่อนนะครับเพราะเพื่อนก็น่ารักเหมือนกัน เพราะว่าเวลาผมไปไหนกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะพูดถึงน้องเปียโนตลอด
เหมือนคุณเลยครับเวลาคุณไปไหนคุณก็ดูแต่กล้องวงจรปิดดูคากีดูใบมอน
ก็ผมว่าเราสองคนเหมือนกันนะครับ ก็คือ มองครอบครัวเป็นหลักถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือคนอาจจะมองว่าภายนอกมันดูทะเลนดูอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็ทำเพื่อแม่เพื่อใบมอนเพื่อคากี
อ๋อ แล้วคำถามในรายการแฉ ผมถามคุณได้นะครับ
ได้ครับได้ทุกอย่างครับซ้อมก่อนไหมครับ
ครับ อ่า เวลาน้องเปียโนงอน คุณง้อยังไงครับคำถามแรก
โอ้โห ก็
หรือรอตอบพรุ่งนี้ครับหรือรอตอบพรุ่งนี้
ไปไม่ถูกค่ะ
หรือจะรอหรือจะรอตอบพรุ่งนี้ครับ
เพราะทุกวันเลย ปวดหัว
หรือจะรอตอบพรุ่งนี้ครับ เอาไงครับ ได้หมดนะครับ หรือจะรอตอบพรุ่งนี้ก็ได้
ได้ครับ
เอาไงครับ
ได้ครับเวลาเปียโนงอนผมก็โอ้โหก็ต้องง้อเปียโนครับแต่รู้ว่าเปียโนชอบคนตัวหอมครับ
อ๋อ คือเปียโนชอบคนตัวหอมถูกไหม
คนตัวหอมครับผมก็มารอหน้าบ้านครับแล้วผมก็ฉีดมาดามฟินครับพอหลังจากนั้นโอ้โหกลิ่นมันไปเข้าไปถึงในบ้านจนเปียโนต้องออกมาว่าพี่นิกกี้ฉีดอะไรหอมจัง
เฮ้ยแต่ แต่พรุ่งนี้ได้ข่าวว่า คุณจะมีข่าวดีมาบอกแฟนๆด้วยก็คือ น้ำหอมมาดามฟินเนี่ย ซื้อร้อยได้ล้าน ซื้อร้อยได้ล้านครับ
ใช่ครับ
นี่แจกเงินหนึ่งล้านจริงนะครับ
เพราะว่าครบ ครบรอบสี่สิบเอ็ดปีครับ ของคุณทรายครับ
ครบรอบ ครบรอบอ่าอายุพี่สายครับสี่สิบเอ็ดปีมาดามฟินเข้าสู่ปีที่สิบครับ เข้าสู่ สิบปีแล้วมาดามฟินสิบปีแล้วเพื่อน
เดี๋ยวผมซื้อด้วยครับเพื่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้จะซื้อสั่งหนึ่งหมื่นบาทครับ
ได้เพื่อนแต่คำถามอีกอันหนึ่งครับ ที่จะถามเพื่อนนะครับ
คืออะไรครับ
รักอะไรในตัวน้องเปียโนครับ คุณจะตอบพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้ดีกว่าครับนี่หมุนหมุนตัวหมุนตัวเขินเขิน เขิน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 ไปแล้วเขินเขินแจ็คเขินเขิน เขินเขินมึงก็เขินก็เขิน
ผมถามคุณหมดนะครับ เกี่ยวกับน้องเปียโนนะครับพรุ่งนี้เจอเพื่อนในรายการแฉถูกไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับเพื่อนเดี๋ยวผมไปแต่งหน้ารอตอนสองทุ่มครึ่งครับ
นี่แล้วแล้วก็อ่าคุณไม่เขินนะครับ คุณตอบได้หมดนะครับ
ไม่เขินครับเพราะว่าผมคุยกับคุณแล้วครับว่าต่อตอนนี้เราเริ่มโตแล้วเราก็โอ้โหที่ผ่านมาคุณก็มองเราสองคนในแบบว่าลุกแบบเกเร
เออ
แต่จริงอยากให้รู้ไว้ว่าคุณกับผมนี่ทำเพื่อ คนข้างหลังครับ
นี่ อะไรที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องหยุดทุกอย่างเพื่อมาหยุดที่น้องเปียโนครับ
โอ้โห พรุ่งนี้แหละครับ
พรุ่งนี้ตอบนะครับพรุ่งนี้ตอบนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ผมถามแรงหมดนะฮะผมถามแรงหมดนะฮะ
ได้ครับ
ความน่ารักของน้องเปียโนอยู่ตรงไหนครับแล้วทำให้คุณเนี่ย
นี่
มีความสุขทุกครั้งและอมยิ้มทุกครั้งเวลาเห็นหน้าน้องครับ
ไอ้แจ็ค ตามึงปิดแล้วเนี่ย
นอนน้อยครับ
ตามึงปิดแล้วเพื่อน
พ่อค่ากี่เดือนครับกว่าจะได้ตั้ง
แล้ว เอฟ ซี นะครับใครที่เอ่อชอบเสี่ยงดวงนะครับไปดูเลขหลานนะครับหลานให้โชคทุกงวดเลยนะครับ
แต่เวลาผมเหนื่อยครับ
พี่แจ็คทำงานหนักมาก
แต่เวลาผมเหนื่อยสิ่งที่ผมจะหายเหนื่อยคืออะไรรู้ไหมครับ ผมดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับผมหายเหนื่อยครับ
คืออะไรครับ โอ้โห
เป็นไง
แล้วคือเรา สุดยอดเพื่อน
ครับ
ไอ้แจ็คแต่น้องคากิอ่ะเกิดมาตัวหอมมากเพราะอะไรวะ
ลูกผมเนี่ยฉีดน้ำหอมมาดามฟินครับ
โอ้โห แล้วเห็นว่าคากิเกิดมาวันนึงก็เล่นเกมเลยเกมอะไรเพื่อน
ลูกผมเนี่ยเกิดมาเล่นเกมเลยนะครับผม เอฟ ซี Mobile ครับ
เกมอะไรเพื่อน
เกม เอฟ ซี Mobile ครับฟุตบอลครับ
<laughs>
อย่าเพิ่งชงอะไรแปลกๆนะครับเบอร์นะครับนอนน้อยนะครับเดี๋ยวกลัวพูดผิดนะครับ
ลูกค้าเยอะครับชงกันชงกันตลอดครับเพราะว่าผมคุยกับแจ็คแล้วว่าผมกับแจ็คเนี่ยก็คือจะไม่ทิ้งกันยันแก่
ครับ แล้วเวลา
แจ็คเขาก็จะเป็นแบบพี่หม่ำเขาบอกผมละ
โอ้ผมจะเป็นหม่ำเลยแล้วคุณก็เป็นใน
เฮ้ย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 คุณคุณ
อ่า
คุณ คุณต่อมา เอฟ ซี Mobile มาผู้บริหารดูอยู่พอดี
เฮ้ย โอ้โหคุณต่อเป็นไงผมมาชงตลอดเลยคุณต่อ คุณต่อ
โอ้โหเพราะ ผู้บริหารดูอยู่พอดี
ก็ผมบอกแล้วผมยังไงใครดีกับผมยังไงแล้วผม คุณต่อทำผมจนติดเกมอ่ะผมก็เวลาเดินทางไปไหนผมก็เล่นตลอดอ่ะ เพราะเป็นเกมอยู่ในบนมือถือ
เล่นเกมอะไรครับย้ำอีกทีครับ
เอฟ ซี Mobile ครับ
เพราะว่าเวลาคุณไปไหนปุ๊บคุณอยู่บนรถนั่งนานคุณก็เอามือถือมาเล่นเกมได้ถูกไหมครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมพออ่าผมไลฟ์ TikTok เสร็จผมก็เล่นแล้วเพราะว่ามันมันเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เพราะตอนนี้แมนซิตี้นำเชลซีหนึ่งศูนย์แล้ว
อุ้ย เหมือนเจ็บคอแล้วเนี่ยกินน้ำหน่อยไหม
อ่า เดี๋ยว <laughs> แวะ เดี๋ยวแวะก่อน แวะ แวะ แวะเซเว่นแล้วก็เดี๋ยวซื้อ <laughs> น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับเดี๋ยวแวะก่อนแป๊บนึงเนาะ
<laughs> ได้เพื่อนรักเจอกันนะเพื่อนนะ
อ่า
เจอกันนะครับ
ได้ดิครับ ไว้ว่ากันครับเพื่อน
น้องเปียโนมาลา ลา
ได้ค่ะ
พี่พี่พี่แจ็คหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวฝรั่งเดี๋ยวชวน
น้อง เปียโนครับ
พี่แจ็คเรียก
เปียโนครับอ่าคำถามสุดท้ายในก่อนที่จะไปในรายการแฉครับ เปียโนเนี่ย ชอบ มุมไหนของพี่นิกกี้สุดครับ
นี่
เป็นไงชมให้เลย
มุมไหน
มุมไหนครับ
มุมไหนครับ มุมนี้
รอยยิ้ม
มุมนี้มุมไหนครับมุมนี้มุมนี้
หรือว่า <laughs> ตอบครับเปียโนครับ
ไปแล้วไปแล้วเดิน
ไปแล้วเวลาแกล้งเล่นแกล้งเล่น
หมุนหมุนตัวไป
ได้เพื่อนไม่ไม่กวนแล้วนะ
เดิน หมุน เดินหมุนตัวไปทั่วบ้านเลยเพื่อน
<laughs> ได้เพื่อน
ได้เพื่อนรักเจอกันพรุ่งนี้ครับ
พักผ่อนเยอะๆนะเพื่อนนะ
เอาเอ่อเอามึงดีกว่ากูว่า
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วโอเคเพื่อน
เพื่อนเจอกัน
ครับ ออกไงวะเนี่ย
ไปแล้วพี่แจ็คไปแล้วโอเค เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วเนาะ หนูมาคุยกับพี่ๆหน่อย ลาพี่ๆหน่อย ลาพี่ๆไหม คุณต่อครับคุณต่อสนใจอินฟู สายเกมไหมครับ เอฟ ซี Mobile ครับเปียโนครับ สนใจไหมครับ
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ
คอมคอมเมนต์หายต้องดูเนี่ยต้องดูเนี่ย สนใจไหมครับคุณต่อ เอฟ ซี Mobile จัดเลยนี่พี่ต่อบอกจัดเลย
อ่าสวัสดีค่ะพี่ปอ
พี่ต่อ โอ้ เอฟ ซี บอกก่อนไปฟอร์กลับก่อนได้ไหมจะได้ชื่นใจ
ฟอคนเขียนหรือเปล่า
ฟอร์ไหมจ๊ะฟอร์ไหมเนี่ยฟอร์ไหม ได้ชื่นใจดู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 
ไม่ฟอหรอก
นี่
ดูความพึด
เฮ้ยมาประพฤติ โอ้โหตอนเจอกันใหม่ๆนะตอนจีบกันใหม่ๆนะผมฟอร์
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบหยุด
ตอนจีบกันใหม่ๆนะผมฟอร์ TikTok ไปนะโอ้โหดีใจมากหมุนตัวเลยอ่ะ
ไม่จริงเลย
ผมแค่กดฟอร์อ่ะ
เอาจริงพี่กี้ฟอหรือตอนไหนยังไม่รู้เลย
อืมหนูบอกว่าซึ้งใจมากพี่นิกกี้ฟอร์คนแค่นิดเดียวเองแต่ฟอร์หนูด้วย
ไม่นะคะไปดูได้ผู้หญิงเต็ม
เอาพี่ผู้หญิงเต็มเลย
ผู้หญิงสามร้อยคนทุกคนมันน้อยตรงไหน
ผู้หญิงสามร้อยคนได้ไงพี่ฟอร์คนได้สองร้อยคน
ผู้หญิงหมดเลยไปดู
ใส่ร้ายอีกอะ
ไปดูเลยกดเข้าไปเลย ผู้หญิงหมดเลย ยุง
เพื่อนมาบอส ใครมา
ยุง Wait, who is your friend?
ฟอร์ก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี บอกฟอร์ก่อนจะได้ เอฟ ซี จะได้ไปนอนกันนอนหลับ ฝันดี ระหว่างฟอร์กับเอาคลิป day one ขึ้นมาเนี่ยอันไหนก่อนครับ อันไหนครับ ฟอร์ก่อนครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี บอกฟอร์ก่อนครับ เพื่อนเปียโนมาใคร ตังตัง
ต่างๆมาเหรอ
เพื่อนหนู
ใช่ ฮัลโหล ไลฟ์ช่วยไลฟ์ขายโอ้นมเปรี้ยว like นมเปรี้ยว
อ๋อน้องต่างๆที่ลูกน่ารักน่ารัก
ใช่
น้องต่างๆสวัสดีครับ
ส่งหน้าเด็กเสิร์ฟบอกว่าคนนี้หน้าตา
เนี่ยเอามิล่าเนี่ยต่างๆเนี่ย
มิลามิลาใช่ไหม
เนี่ยอ๋อนี่ต่างๆอ๋อต่าง
อืม ให้ให้มิลามาบ้านแล้วก็มาเลี้ยงอะค่ะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ๆต่างๆสวัสดีครับน้อง
เลี้ยงมิลา
ได้ถ่ายแอปแดงมาละเลี้ยงลูกต่างๆหนึ่งวัน
โอ้ยจริงจริง
สวัสดีครับต่างๆครับ
สงสารลูกเขา
ฟอก่อนจะไปนอนได้เลย เอามาเลี้ยงหนึ่งวันไหมต่างๆทำ
ทุกคนต้องให้พี่นิกกี้สัญญาก่อน
เลี้ยงเด็กหนึ่งวัน YouTube โอเค ผมเลี้ยงได้ผมชอบเด็กแล้วเดี๋ยวนี้อะไรทุกคน
อ้าวแต่พี่นิกกี้จริงๆก็ชอบตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่ไม่เมื่อก่อนไม่ชอบ
รำคาญเสียงเหรอ
เมื่อก่อนรำคาญมากเจอแล้วแบบ
น่าใช่ไหม
แต่ตอนนี้พอแบบ เริ่มเข้าใจละพออายุเริ่มเยอะ อ่ะสัญญาอะไรคุณอากร
ให้พี่นิกกี้สัญญาพี่พูดจาดี
พูดดีผมก็พูดดีตลอดแหละ
ๆตกนรก
พูดดีพูดดีตลอดแหละ
ทุกคนเชื่อหรือเปล่าปากไวเลยทุกคนปากไวหรือเปล่า
โอ้ย
ก็ไม่สัญญา
สัญญาสัญญา เอาดัดนิสัยมาอีกแล้วมาแล้วเห็นไหมเอาพูดนี้มีแล้วพูดมาดัดนิสัยดัดนิสัยอีกแล้ว
ก็บอกว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรา
น่าอะไรคำใส่ใจเราอะดู
อืม
ดูดูดู
ไม่ใจเขาใจเรา
คิดถึงเปียโนไม่ได้เจอสักที
ใช่
พูดเพราะๆโอเคจ้าพูดเพราะๆจ้า
ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้เจอเพื่อนเลย
พูดเพราะๆจ้า
หนูเปิดพี่นิกกี้ห้าหกเดือนหนูก็เที่ยวพี่นิกกี้ตลอดคือไปกับเพื่อนวันเกิดเพื่อนพี่นิกกี้ก็ต้องมาด้วยแต่พี่นิกกี้จะไปหนูไม่ได้ไป
ห้าห้าหกเดือนแล้วเหรอ
อืม
เมษาตอนนี้กันยาห้าเดือน
ห้าหกเดือนก็อ้ากัดทำไม อืม อืม ก็ เข้าใจกันเยอะ
โอเคจ้า
อ่านไม่ไม่สนใจเลย
สนใจอยู่ โอเคจ้าหนูจ๋า ธรรมดาครับ fc ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะครับ หนูจ๋าเขางอนเฉยนะครับ
ไม่ได้งอน
คุณพ่อก็ดีใจได้เจอหน้าลูกสาวแล้ว ลูกสาวเป็นแวมไพร์สองวัน สามวันอยู่ในห้องไม่ออกมาข้างนอกกลัวแสงแดด เป็นแวมไพร์ เอาแมวร้องแล้วโอเค
ง่วงนอนแล้ว
ได้โอเค fc บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะหนูบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยนะ โอเคสัญญาจ้า
ว่า บ๊ายบายทุกคน
พูดดีๆจ้าโอเคจ้า คุณนายนะครับ บาย บุยหนูแล้วบุยก่อนบุย
คุยทุกคน โอเค
บ๊ายบาย กดปิดไงกดปิดไง หึกด